If that ain't you, keep it quiet. You ain't gangsta, I don't buy it. I ain't street, but I'm smart enough.
เดี๋ยวเปิดดิ ไปดิ ไม่ใช่ คูปองที่มันแจกไงเหลืออีก1,000เย้ ปืนนี้สวยอยู่นะ แต่ว่าปืนนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะสิ แบบใช้เลยสีสวยมันมามีสามให้สามปืนนะ สองสาม แต่ได้กระบอกที่ไม่ค่อยได้ใช้ เกลือล้วนๆ เย่ได้แล้วเย่เย่เย่ ได้ปืนลูกซองเลย เหมาตู้ดีครับ <laughs> โคตรเกลือพี่ ฉันร้อง หมดครับหมด เปิดให้หมดไปทีวะ โอ้ได้บิ๊กเฮียมาทำไมวะ โอ้ได้ครบเลย <laughs> ฮ่า